ธงชัยรัตนสุบรรณที่กรุณาให้เราได้เข้ามาบันทึกเทปโทรทัศน์และขอขอบพระคุณอสมทไทยทีวีช่อง 9 ที่ทำให้เราได้นำภาพมวยดีๆสุดยอดมวยสยามออกสู่สายตาพี่น้องประชาชนทั่วประเทศวันเสาร์เราพบกันใหม่ด้วยรายการประจำที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยราตรีสวัสดิ์ครับขอบพระคุณครับ
บ้านเมืองเป็นที่อาศัยของบุคคล และบุคคลจะมีความสวัสดีได้ ก็โดยที่ประเทศชาติยังมีความมั่นคงปลอดภัยอยู่ พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เมตตาธรรมค้ำจุนเกื้อหนุนโลก ให้สิ้นโศก สิ้นทุกข์เป็นสุขสี ริษยาคือไฟไหม้โลกี เมตตาคือวารีที่ดับไฟ
รักกันไว้ดีกว่าเข็นฆ่ากัน